สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาเด็กมาอุ่นเครื่องนะคะ พาเด็กนักเรียนที่จะได้เป็นตัวแทนของนักกีฬาฟุตบอลประถมชายในระดับอำเภอ แข่งอุ่นเครื่องในสนามจบไปแล้วนะคะ โดยเสื้อสีเขียวนั้นชนะเสื้อสีชมพูไป5-0เป็นนัดอุ่นเครื่อง แต่ตอนนี้พวกเรากำลังซ้อมยิงลูกโทษกันนะคะ ซ้อมยิงลูกโทษกันสาวๆยืนบัง สาวๆถอยออกในลูกคุณครูมองไม่เห็น สาวสาว สาวสวยสาวสวยนักเรียนถอยออกในลูก คุณครูทำคลิปคุณครูมองไม่เห็น ซ้อมลูกโทษนะคะเพราะว่าโรงเรียนของเรานี้ ชุดสีเขียวนี่มีจุดบอดในเรื่องของการยิงลูกโทษ อ๋อเข้าประตูไปแล้วตอนซ้อมนะเข้าดีๆหรอกแต่ว่า ลงสนามจริงน่ะพวกเรา แพ้ส่วนมากพวกเราจะแพ้ภัยลูกโทษกันแพ้ภัยยิงลูกโทษ ก็จะสลับกันนะคะเสื้อสีชมพูก็จะเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเรา ไม่เข้า ข้ามคาน นะคะต่อไปก็เป็นโรงเรียนของเราโรงเรียนของเราเสื้อสีเขียวซึ่งได้เป็นตัวแทน ในระดับเขตนะคะเป็นตัวแทนของอำเภอไปแข่งในระดับเขตนักกีฬาฟุตบอลประถมชาย ดูซิว่าจะทำแต้มได้อีกไหมยิงไปเข้า2ลูกแล้วนะคะคนนี้ก็เป็นคนที่3เป็นลูกที่3จะเข้าไหม ข้ามคานไม่เข้า นี่แหละ ลูกโทษนี่ก็เป็นลูกที่ลุ้นเพราะว่าอยู่ในเกมเราเสมอกันแล้วเราก็จะมาตัดสินกันด้วยลูกโทษ โค้ชกับกองเชียร์ก็ใจหายใจคว่ำนะคะหายใจไม่ทั่วท้องเลย อยู่ไม่เป็นสุขเลย ส่วนมากพวกเราก็จะออกทางแพ้ภัยลูกโทษทั้ง ฟุตบอลหญิงแล้วก็ฟุตบอลชาย ไม่เข้า อ้าวโก โรงเรียนของเราเก่งมากเลยมือเหนียวมากเลยสงสัยมือจะทากาวมามั้ง ต่อไปก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนของเรา เป็นคนที่4นะคะทีนี้ดาวซันโวทำ ประตูได้1ลูกนะคะดาวซันโวคนนี้เก่งมาก เข้าไปแล้ว สรุปว่าเสื้อสีเขียวชนะไปนะคะมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่น้องคนที่รักที่ชอบคนที่สนับสนุนเกมกีฬาขอกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะซึ่งเป็นเยาวชนของประเทศชาติของเราต่อไปนะคะกีฬากีฬา เป็นยาเสพติด เด็กเสพติดจริงๆนะคะ ตอนเย็นจะต้องได้เล่นทุกวัน วันไหนไม่ได้ซ้อม เด็กเขาจะทำหน้ามุ่ยเลย แล้ววันไหนครูโค้ชไม่อยู่โค้ชติดภารกิจไปประชุมเนี่ย หน้าเขาก็จะมุ่ยไปเลยก็คือเขาไม่ได้ซ้อมกีฬา เขาติดเป็นยาเสพติดแล้วนะคะสำหรับนักกีฬาชุดเสื้อสีเขียวนี่ติดเป็นยาเสพติด ขอกำลังแรงใจด้วยนะคะ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ จะลงสนามแรก อยู่ที่อำเภอบ้านดุง แข่งกับตัวแทนของบ้านดุงสี่กลุ่มบ้านดุงสี่ระหว่างเสื้อสีเขียวของเรานี่ก็คือเป็นตัวแทนของอำเภอทุ่งฝน จะไป ชิงชัยกันนัดแรกกับ กลุ่มดุงสองนะคะ สนามก็จะอยู่ที่โรงเรียนพัฒนา ศรีพดุงอุดมวิทย์นะคะ ขอกำลังแรงใจแรงเชียร์ด้วยนะคะ พี่ๆป้าๆลุงป้าป้านะอาทุกๆคน ฝาก ติดตาม การเล่นกีฬาของเด็กไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ